สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนจะพามาทำเมนูผัดหมี่อีสานค่ะ หรือว่าจะเรียกว่าผัดหมี่โคราชก็ได้นะคะ ซึ่งรสชาติหรือหน้าตาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับผัดไทยค่ะ เพียงแต่จะไม่มีพวกกุ้งแห้งหรือถั่วลิสงนะคะ แต่รับรองได้ว่าอร่อยไม่แพ้กันเลย เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูผัดหมี่อีสานนะคะ ก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กค่ะ หมูสามชั้น เลือดหมู น้ำซุป กระเทียม ถั่วงอก ต้นหอม น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วดำ พริกป่น และน้ำปลาค่ะ ส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูผัดหมี่อีสานกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมผักกันก่อนนะคะ เริ่มจากซอยกระเทียมค่ะ แกะเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครชอบความหอมจากกระเทียมนะคะ ก็สามารถใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้ค่ะ จะหอมกว่ากระเทียมกลีบใหญ่แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะก็เป็นต้นหอมค่ะ นี้เราก็จะหั่นเป็นท่อนๆนะคะ เอาไว้สำหรับโรยโอเคค่ะ เตรียมผักเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของเนื้อหมูกันค่ะ ค่ะ ในส่วนของเนื้อหมูวันนี้นะคะ นันใช้เป็นหมู3ชั้นค่ะ เพราะว่าการที่เราใช้หมูที่มีในส่วนของมันค่ะ จะทำให้เมนูนี้อร่อยมากขึ้น ใช้เป็นสันคออย่างนี้ก็ได้ค่ะ ให้มีติดมันหน่อยนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำค่ะโอเคค่ะ เราก็เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มผัดหมี่อีสานกันเลยค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ผัดให้หอมก่อนค่ะ พอกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ ผัดให้หมูพอสุกนะคะ พอหมูเริ่มสุกนะคะ เราก็ปรุงรสกันค่ะ เราจะปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำปลานะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ และพริกป่นค่ะ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ ตามด้วยน้ำซุปค่ะ ใส่ลงไปครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็เคี่ยวเคี่ยวให้น้ำเหนียวเหนียวก่อนค่ะ พอน้ำเริ่มข้นเหนียวขึ้นนะคะ เราก็ใส่เส้นลงไปค่ะ ใส่สัก1กำมือนะคะ ใส่ลงไปผัดค่ะ ผัดจนเส้นสุกนะคะ เส้นเขาก็จะดูดน้ำจนหมดค่ะ ถ้าหากว่าผัดจนน้ำแห้งแล้วเส้นยังไม่สุกนะคะ ก็สามารถเติมน้ำซุปอีกได้ค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ เส้นก็สุกนิ่มดีแล้วค่ะ เราก็จะใส่เลือดนะคะ เลือดหมูค่ะ และถั่วงอกนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าพอเข้ากันค่ะ พอแค่ถั่วงอกสุกๆนะคะ ก็ใช้ได้แล้ว เราก็จะโรยด้วยต้นหอมค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดหมี่อีสานนะคะ เมนูเส้นๆอาหารจานเดียวนะคะ รสชาติเนี่ยคล้ายๆกับผัดไทยแล้วก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายแสนง่ายนะคะ ใครที่อยากลองทำตามดูนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามชมสูตรและวิธีการทำได้ทาง FoodTravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อน สวัสดีค่ะ